สวัสดีครับ P'baalนะครับ วันนี้จะมาอัดคลิปสอนเบส ครั้งที่2นะครับ วันนี้จะมาสอนอะไรกันเอ่ยดี ที่อยากจะสอนวันนี้ก็จะเป็น อันนี้ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง มาแล้ว Bass Notation Legend หรือภาคผนวกของหนังสือ โน้ตเพลง แท็บ อะไรต่างๆ ที่เราจะเจอกันนะครับ มันจะบอกว่า เครื่องหมายที่นอกเหนือ ที่บอกเทคนิคในการเล่นนะครับ เครื่องหมายที่จะปรากฏอยู่ในโน้ตเพลง แท็บอะไรต่างๆ เนี่ย มันมีอะไรได้บ้างและมันหมายความว่าอย่างไรนะครับ วันนี้จะมาอธิบายและเล่นให้ฟังว่าแต่ละอันเล่นยังไงมีเทคนิคยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวขอซูมนิดนึงMusic Staff ก็คือกุญแจที่ของเรา กุญแจเบสก็คือกุญแจฟา มันก็บอก วิธีอ่านโน้ต เบื้องต้น เดี๋ยวขอวาดก่อน นี่นะครับ ตัวขาว ไม่ใช่ ตัวกลมนะครับ ให้เล่นสายเปล่าตัวกลม ตัวลาเนี่ย แล้วก็หยุด เอ๊ะ มองไม่ชัด ขอโทษครับ ขอซูมก่อนนะครับ อันนี้เล่นตัวขาว 1 ตัวก็คือ2จังหวะ เล่นตัวหยุด2จังหวะ เล่นให้ฟัง 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ห้องต่อไป ตัวกลมละ คราวนี้ตัวกลมจริงละ ตัวกลมก็คือ ถ้า time signature เป็น 4/4 ก็คือเล่นเต็มห้องไปเลย มี4จังหวะ ให้เล่นเฟส2 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ต่อไปนะครับ ให้เล่นโน้ตลักษณะนี้โน้ตคู่เขาเรียก Double Stop นะครับ ให้เล่นตัวดำ สายเปล่า2เส้นล่าง1จังหวะอันนี้ตัวดำ1จังหวะ แล้วก็มีตัวหยุด1จังหวะแถมตัวหยุด2จังหวะก็คือ เล่น1จังหวะหยุด3จังหวะมาดูกัน1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ผ่านไป ไปดูข้างล่างกัน อันนี้บอก tablature นะครับ ความหมายของ tablature ก็ไม่ต้องอธิบายกันแล้ว ซูมนิดนึง hammer on hammer on อันนี้คือ slur นะครับ สายโยงใน slur หมายความว่าโน้ตตัวหลัง ไม่ต้องดีด แต่ให้มีเสียงข้ามมา hammer on เล่นอย่างนี้นะครับ ใช้เคาะเอานิ้วเคาะลงไปบนเฟต3ไป5แต่ไม่ดีด ดูมือขวานะครับ ไม่ดีด เทคนิคก็คือพยายามให้มี volume ให้ดังเท่ากัน ดังให้ใกล้เคียงกัน ทั้งโน้ตทั้งสองตัว โอเค ผ่านไป Pull off pull off ก็กลับกันกับ hammer on มี slur โน้ตตัวหลังไม่ดีดนะครับ5ไป3โอเค5ไป3ตัวหลังไม่ดีด เหมือนกันกับ hammer on นะครับ แค่พลิกกลับไป บางคนอาจจะนิ้ว มารออย่างนี้ก็ได้ หรือเอานิ้วรอไว้ก็แล้วก็ได้ แต่ส่วนใหญ่จะเอานิ้วรอไว้แล้ว แล้วค่อยเคลียร์กลับไป พยายามให้ดังพอๆกัน ไม่ได้ดีดนะครับ โอเค ผ่านไป Legato slide Legato slide มี slur อีกแล้ว ตัวหลังไม่ดีดนะ ขอซูมก่อน มองไม่เห็นตัวโน้ต ว่าเขาให้เล่นอะไร5ไป3ตัวหลังไม่ดีด โอเค เล่นอย่างนี้5ไป3เส้น2ตัวหลังไม่ดีด ผ่านไป โอเคนะครับ Shift slide Shift slide ไม่มี slur ละ ตัวหลังต้องดีด 5 ไป 3 แล้วตัวหลังต้องดีดเขาเขียนไปอย่างนี้ ลองมาดูกัน ตัวหลังดีดละ ตัวหลังดีด ก็ได้ character เสียงที่ต่างกัน แต่ละเทคนิคก็ได้ character เสียงที่ต่างกัน แล้วแต่ผู้ประพันธ์นะครับ เขาจะให้เราเล่นยังไง โอเค ผ่านไป Trill โอเค Trill ก็คือสั่นสาย Trill ก็ต่างกว่า vibrato นะครับ ค่อนข้างสั่นแรงสั่น อันนี้บอก top note มาว่าเป็น 0 แล้วก็ 2 Trill ก็คือเล่น hammer on pull off อย่างเร็วนะครับ Trill ถ้าโดยมากถ้าไม่บอก top note มาวงเล็บแบบนี้ ไม่บอก top note วงเล็บแบบนี้ก็ เล่นได้ทั้งสองอย่าง เล่นสายหลังก็ได้ อ่ะ ย้ายมาเล่นตรงนี้นะครับ Trill เงี้ย นี่แหละ trill นะครับ มันจะไม่จะต่างกับ vibrato ธรรมดา vibrato ธรรมดาจะเป็นนี้ vibrato แบบเบส แบบคลาสสิกก็จะอย่างนี้ ใช้แต่เอา แต่ถ้าเกิดเป็นโน้ต double stop แบบเมื่อกี้ มันจะทำอย่างนี้ไม่ได้ มันจะทำอย่างนี้ไม่ได้ ก็ต้องเป็นสไลด์แทน ถ้าเป็นโน้ต2ตัว ก็ต้องใช้เป็นสไลด์แทน ต้องเล่นดีดอย่างนี้แทนนะครับ ถึงจะได้ ต่อไป Tremolo picking pick Tremolo picking เล่นอย่างนี้นะครับ รัวโดยใช้ pick เร็วเท่าที่จะเป็นไปได้ โอเค ผ่านไป Vibrato มาแล้ว vibrato เล่นอย่างนี้ครับสั่นสาย สั่นสายแรงหน่อย ต่อไป shake โอ้ shake นี่จะยิ่งแรง แรงกว่า vibrato โอเคผ่านไป Natural Harmonic ก็คือการเล่น Harmonic นะครับ Harmonic แบบธรรมชาติ Harmonic แบบปกติ เนี่ยปกติ แบบปกติอย่างเงี้ย เอานิ้ววาง บนเฟดเลยนะครับไม่ใช่หลังเฟด Harmonic เป็นอย่างนี้นี่เอง Muffle String ดีดโน้ตบอร์ดนะครับ ให้เสียงเป็น percussive sound จำไว้นะครับว่าโน้ตบอร์ดสำหรับคนเบสแล้วมันก็คือโน้ตอย่างหนึ่งอะฮะ ก็ถือว่าเป็นโน้ตอย่างหนึ่ง สำคัญมากเลย อุดสาย สายและดีด อย่าให้เกิด harmonic แล้วกัน มันจะต่างกันต้องเสียงบอร์ดไปเลย อันนี้ก็เป็น ใส่หางมาด้วย เป็นตัวขาว2ตัวนะครับ โอเคผ่านไป เบนดันสายครับ ขอซูมอีกหน่อย ดันครึ่งเสียง ครึ่งนี้ก็คือครึ่งเสียง ครึ่งเสียงก็คือ1เฟสนั่นเอง ลองเล่นให้ดูนะครับ9ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเสียงมันจะเกินครึ่งเสียงหรือเปล่าก็ดีดฟังก่อน แล้วก็ดันให้มันมาประมาณเสียงเดิม นี่เขาต้องการให้เสียงเท่านี้ ก็ดันประมาณนี้ อย่าเกิน โอเค ถ้าเป็น สายล่างสายช่วงล่างนี่ก็ให้ดันขึ้น แต่พวกถ้าเป็นสายบนก็ต้องดันลง ถ้าสายล่างก็ดันขึ้น โอเค ได้ฝึกแล้ว ต่อไป อะไรเอ่ย Hammer on tap the fret Big hand อ๋อเป็น tapping นะครับ เลขบวกก็คือใช้นิ้วมือขวา มือดีด แล้วก็ hammer แล้วก็ pull off กลับไป เล่นให้ฟัง 975 เทคนิค tapping นะครับ ถ้านิ้วไม่แข็งแรงอ่ะ ก็ใช้ เป็นทำ if อย่างนี้ก็ได้ แล้วดีด เอานิ้วโป้ง วางบนเนี้ยบนขอบ คอของเบสนะครับ จะช่วย control ได้ง่ายขึ้น เหมือนกันครับ ดีดพยายามให้มันดังพอๆกัน วางนิ้วรอไว้เลย แล้วมันจะได้ hammer on พร้อมกัน 2 ที บางคนก็ใช้นิ้วกลางก็ได้ฝึกนิ้วกลาง โอเค ผ่านไป Left hand tap อันนี้จะยากละ ต้องใช้ความแข็งแรงหน่อย ไม่ดีเลย ระวังซาวที่เกิดมาโดยที่เราไม่ต้องการนะครับ พยายามอุดเอาไว้ให้หมด พยายามฝึกให้ดัง ฝึกหลายๆนิ้ว แต่ละนิ้วก็ยากต่างกัน นิ้วก้อยยากสุด ใช้นิ้วนางก่อน โอเค ผ่านไป Slap เทคนิคที่ทุกคนชอบกันนะ slap T ก็คือ thumb thumb ก็แปลว่านิ้วโป้งนั่นเอง Basic ก็คือเคาะอยู่บน ก้าน fret เหนือก้าน fret สุดท้ายของเบสนะครับ เคาะให้มันมี ให้มี character ของเสียงกระทบ กับขอบ fingerboard นี่ slap นะครับ แน่นอนก็ต้อง pop pop ก็ใช้เกี่ยว ใช้นิ้วชี้ basic เขาใช้นิ้วชี้ เกี่ยวขึ้น แล้วก็ค่อยฝึกใช้นิ้วอื่นนะครับ โอเค ไม่ยากอะไร ชอบกันอยู่แล้วนะครับ slap ต่อไปก็เป็นเครื่องหมาย ทั่วๆไปนะครับ accent ก็คือเน้น accent นี่ มีเน้น2อย่างนะครับ เน้นกว่าโน้ตธรรมดา เน้น ให้แรงขึ้นไปอีก staccato ก็เล่นให้ โน้ตมันห้วนนะครับ โน้ตมันสั้นสั้นบอร์ด นี่ staccato accent ก็ ให้โน้ตมันดังกว่าเดิม กว่าตัวอื่นๆ เน้นนะครับ Downstroke ก็ดีดลง ใช้ pick ดีดลง บางลูกบางท่อนเขาจะบังคับ ให้เล่น downstroke บางท่อนก็เล่น upstroke เสียง downstroke จะแข็งแรงกว่าเสียง upstroke ครับ เสียงดีดขึ้น แล้วก็ต่างกันได้ character ดีดสลับมันก็ได้ character อย่างหนึ่ง ดีดแต่ลงมันก็โหดขึ้นไปอีกนิดนึง มันก็ได้ character sound ที่ต่างกันเหมือนกัน ไปดูต่อไป อันนี้ก็เป็นเครื่องหมายย้อนต่างๆนะ DC as file ก็ ย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นแล้วก็กลับมาจบที่เดิมครับ อ๋อกลับมาจบที่คำว่าไฟล์ ย้อนกลับไป intro แล้วกลับมาจบที่คำว่าไฟล์ bass fix บางทีก็จะเขียนว่าท่อน riff ท่อนนี้ fix ที่1 fix ที่2เขาก็จะบังคับว่าท่อนนี้ให้เล่น fix 1 fix 2ระบุไปอะครับ Fill ก็เหมือนกันก็คล้ายๆ fix อะนะ fill ก็จะบอก fill 1 fill 2อ๋อท่อนเบสนี้ท่อนเบสนี้อย่างเงี้ยครับ ถ้าเสร็จก็เงียบ ไม่ต้องเล่นอะไรก็จะบังคับไว้ ไม่ต้องดีดอะไร repeat ก็ตุ่ม2อันนี้ ก็ย้อนไปครับเล่นแล้วก็ย้อนกลับมา ก็ไม่มีอะไรรู้กันอยู่แล้วนะครับ ส่วนอันล่างก็เล่นอย่างนี้ เล่นย้อน ย้อนแล้วก็ข้ามมาเล่น2นี้ เนี่ยครับ เครื่องหมายแบบนี้กำหนดห้องเอาไว้ DS or Coda ก็ย้อนกลับไปเครื่องหมาย พอเล่นถึงพอมันระบุอย่างนี้ ก็เล่นย้อนกลับไปที่เครื่องหมายนี้แล้วก็กลับมาจบคำว่า coda จะมี coda ให้เราจบตรงนั้น ไม่ใช่ให้มันจบให้เรา ข้าม เดี๋ยวขออธิบายใหม่นะครับ Dies coda ก็คือพอเจอปุ๊บเราก็ย้อนกลับไปที่เครื่องหมาย นี้ พอเล่นไปอีกพักหนึ่งก็จะมาเจอ to coda แล้วก็ครอบ ค่อมไปเลยครอบมาท่อน coda ซึ่งจะอยู่หลังๆนี่แหละ ก็คือเจอ DS coda ก็ย้อนไปที่เครื่องหมายนี้ แล้วเล่นจนถึง to coda แล้วก็กระโดดข้ามมาที่ coda ไม่งงนะครับไม่ยากอะไร โอเค น่าจะจบเท่านี้แล้วครับ นี่ก็เอามาจาก Horionard นะ ทั่วๆไปก็ประมาณนี้ อาจจะเจออะไรแปลกๆเหมือนกัน พวก artificial harmonic อย่างเช่น พวกเคาะแบบเนี้ย ก็จะระบุเป็น artificial harmonic แต่จะระบุ ให้เราเห็นว่าเขาให้เราเคาะที่ไหน Harmonic ไว้ค่อยมาสอนทีหลังนะครับ วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ